สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาอยู่ด้วยกันกับหมูกระต่ายช่องของหมูกระต่ายเดินทางกลับมาด้วยกันกับนิยายวาย fiction ไบร์ทวินเรื่องฝากหัวใจนายเย็นชาแต่งโดยไลเตอร์เดลหกหกหกเดินทางมาถึง อี พี ที่แปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะไปติดตามรับฟังกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยกันแล้วกันนะครับนิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นตามจินตนาการของผู้เขียนไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลสถานที่หรือเหตุการณ์จริงใดๆเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง อี พี ที่แปดตอนพิเศษ Diary by วชิรวิทย์ หลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นกลับไปความประสาทแดกก็กลับมาที่ผมอีกครั้งทำไมเธอต้องพยายามที่จะกลับมาทำไมต้องมาสำนึกผิดแล้วทำไมผมต้องยังรู้สึก โคตรเกลียดตัวเองเลยที่เป็นแบบนี้ชีวิตผมที่สูญเสียคนที่เป็นเหมือนลมหายใจอย่างใบบัวเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบของตัวเอง แทนที่จะเป็นฝ่ายปกป้องใบบัวกลับกลายเป็นว่าผมเป็นคนทำให้เธอต้องตายภาพเธอเสียงร้องไห้เธอมันตามหลอกหลอนผมทุกคืนใบบัว พี่ขอโทษ ตอนนี้ผมไล่ผู้หญิงคนนั้นกลับไปแล้วแล้วหวังว่าเธอคงจะไม่กลับมาอีกผมไม่อยากเป็นคนเลวที่ทำร้ายผู้หญิงแต่เชื่อเถอะถ้าผู้หญิงคนนั้นยังไม่หยุดคงมีสักวันที่ผมพลั้งมือทำร้ายเธอเข้าจริงๆความอดทนของคนเราก็มีจุดสิ้นสุดได้เหมือนกัน ถึงแม้ผมจะเคยรักเธอมาก แค่ไหนก็ตาม ถ้าถามว่าเธอคือใครผมก็ตอบได้ทันทีว่า เธอคือแฟนเก่าผมเอง แฟนคนแรกคนเดียว และเป็นคนที่ผมรักมากที่สุดคนที่ผมไว้ใจที่สุดและคนที่ทำให้ผมเสียใจมากที่สุดเช่นกันผมไม่อยากพูดถึงมันอีกแล้วอดีตที่แย่ที่สุดจนผมไม่อยากจำจริงๆคนที่ตาย ควรเป็นผมนะไม่ใช่ใบบัวหนึ่งตัวปัญหากลับไปอีกหนึ่งตัวปัญหานอนเป็นผักต้มอยู่ในห้องผมเองไอกระต่ายเผือกโอเคผมผิดที่ปล่อยมันไปนอนตากฝนแต่ใครจะคิดว่าตัวใหญ่แต่ใจมดได้ขนาดนี้โดนฝนไม่กี่นาทีก็ไข้ขึ้นตัวร้อนอย่างกับตากฝนมาสามชาติบอบบางอะไรขนาดนั้นยาในบ้านก็หมดทั้งๆที่เมื่อคืนผมจำได้ว่าผมหยิบลงไปให้มันกินยามันก็ยังเหลืออยู่เช้ามายาขวดนั้นหายไปแปลกดีไหมล่ะก็ในฐานะที่ผมมีส่วนผิดอยู่นิดหน่อยเหรอ ผมก็เลยจำใจขับรถออกไปซื้อยามาให้มันยังดีว่าร้านขายยาอยู่ไม่ไกลถ้าไกลมากผมคงปล่อยมันตายในบ้านนั่นแหละ ดีเหมือนกัน จะได้ตัดปัญหา เกิดมาไม่เคยเจอผู้ชายที่ไหนวุ่นวายที่น่ารำคาญเท่ามันมาก่อนไม่รู้ว่าผมต้องบอกมันสักกี่รอบว่าผมอยากอยู่คนเดียวและผมต้องการความสงบใบบัวไปรู้จักคนน่ารำคาญแบบนี้ได้ยังไงแล้วทำไมผมไม่เคยเจอมันมาก่อนถึงจะแอบคุ้นๆหน้าแต่ผมก็ว่าผมไม่เคยเจอมันอยู่กับใบบัวนะสงสัยน่าจะเป็นเพื่อนในคณะไม่ก็ในชมรมหรือถ้าหนักหน่อยอาจจะเป็นคนที่ใบบัวแอบคบอยู่แล้วถ้าเป็นแบบนั้นผมจะเปลี่ยนเอายาพิษให้มันกินแทน ไอ้วิน นี่ยา แดกซะถ้าดีขึ้นแล้วก็รีบไสหัวกลับไป โอเคผมอาจจะพูดกับมันไม่ค่อยดีและปกติผมไม่ใช่คนแบบนี้แต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว ผมไม่แคร์ใครและผมก็ไม่ต้องการให้ใครมาแคร์ผมผมอยากอยู่ในโลกของผมตามลำพัง เอ้ไหวไป มึนหัวมาก ผมอยากถามมันจริงๆว่ามันเป็นไข้หรือมะเร็งทำไมดูเหมือนใกล้ตายขนาดนั้นอ้าปากผมไม่พูดพร่ำหยิบเอายายัดใส่ปากแล้วจัดการบีบปากไอวินให้มันเปิดออกตามด้วยกระดกแก้วน้ำใส่ตามลงไปทันทีไอ้อืมอืมอืมคงเป็นเพราะน้ำเต็มปากจนมันเกือบสำลักก็เลยทำให้มันพูดไม่เป็นภาษาแบบนั้น <coughs> ไอ้บ้าเอ้ยไอ้ทำบ้าอะไรเนี่ยเพราะน้ำที่ผมจับกรอกตามเข้าไปวินมันเอามือปัดออกทำเอาน้ำกระเด็นเปียกไปทั่วตัว แดกยาแล้วหายดีแล้วเชิญ ยาร้านขายยาคนนี้คงดีจริงๆกินปุ๊บลุกขึ้นมาด่าผมได้เลย <coughs> โอ๊ยปวดหัวขอนอนพักอีกแป๊บนะไบร์ท สัญญาว่าเราจะไม่วุ่นวายแค่นอนเฉยๆ <coughs> มันคิดว่าเสียงอ่อนอ้อนกับท่าทางแบบนั้นเหมาะกับมันจริงๆเหรอแล้วคิดว่าผมจะใจอ่อนจริงๆเหรอ กลับไปดีๆ หรือจะให้กูลากมึงลงบันไดแล้วไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีจะไอ้จะผมจะนายเอาสักอย่างฟังแล้วขัดหูชิบหายผมยื่นคำขาดเพราะถ้ามันไม่กลับผมสัญญาเลยว่าผมจะทำอย่างที่พูดจริงๆ เรากับนายไง ก็เราเป็นเพื่อนกันน่ะเนาะเนาะ มันยังมีหน้ามายิ้มอีกทั้งทั้งที่ผมหัวร้อนจนแทบจะระเบิดกับไอ้ความไม่รู้ร้อนรู้หนาวของมันไม่จำเป็นจริงๆมึงไม่ต้องเรียกแล้วก็ได้เพราะหลังจากวันนี้ไปคงไม่ต้องเจอกันอีกไปลุก ผมกระชากผ้าห่มออกก่อนจะดึงแขนให้มันลุกขึ้นแล้วไอ้เวรนี่ก็ตัวหนักชิบหายจำได้ว่าเมื่อคืนตอนลากมาจากหน้าบ้านตัวมันไม่หนักขนาดนี้แอบไปแดกควายตอนไหน ไม่เราป่วยขอพักก่อน ไอ้วินกูบอกให้มึงกลับไปผมหมดซึ่งความอดทนผมจัดการลากขามันออกมาจากห้องเดินตรงไปที่บันไดถึงจะทุลักทุเลนิดหน่อยแต่สุดท้ายผมก็ลากมันมาถึงบันไดจนได้ถ้ามึงไม่กลับออกไปดีๆกูจะลากมึงลงบันไดจริงๆนะคราวนี้ นะนายไม่ทำหรอกจจริงไหม ผมขยับลงมายืนบันไดอีกขั้นด้วยสายตาจริงจังเอาจริงดิเออใส่หัวกลมๆของมึงกลับไปได้แล้วไม่ต้องเสือกเสนอหน้ามาที่นี่อีก ผมตะคอกใส่หน้ามันก่อนจะเดินกลับขึ้นห้องไปได้ยินเสียงมันบ่นอะไรไม่รู้ตามหลังแต่ก็ไม่ได้สนใจหลังจากนี้ก็หวังว่าผมจะได้ใช้ชีวิตให้สงบสุขสักที ตอนที่สี่ part หนึ่งกุญแจ สรุปที่ลงทุนไปไม่ได้อะไรเลยเฮ้ย วินแทบอยากจะมุดแผ่นดินหนีให้รู้แล้วรู้รอดงานก็อุตส่าห์โทรไปลาลงทุนแกล้งป่วยแต่เกือบตายคือตายจริงๆเพราะจะถูกเจ้าของบ้านลากลงบันไดคงได้คอหักตายสมใจแล้วผลสุดท้ายคือไม่ได้ความคืบหน้าอะไรสักนิดใจเย็นๆนะวินมาช่วยกันคิดดีกว่าว่าจะทำยังไงต่อไปดี เสียงของใบบัวช่วยเรียกสติวินไม่น้อยใบบัวก็คงเหนื่อยและผิดหวังไม่น้อยไปกว่าเขาที่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆกลายเป็นวิญญาณโปร่งแสงล่องลอยแบบนี้ไดอารี่เล่มนั้นน่ะล่ะมันต้องมีอะไรแน่ๆไม่งั้นไม่ซ่อนไว้ดีขนาดนั้นหรอกก็เพราะซ่อนดีมากไงเราถึงกลับมามือเปล่าเนี่ยพูดแล้วทั้งคู่ก็ได้แต่ถอนหายใจออกมาพร้อมกันจริงสิผู้หญิงคนนั้นบัวพอจะเห็นอะไรบ้างไหม ที่พอจะทำให้เรารู้ว่าเขาคือใครอ่ะอืมตอนเห็นมันก็ระยะไกลมากแล้วอ่ะ รู้แค่ว่า เอ่อขับรถคันสีขาวอ่ะ วินคงต้องเลิกคาดหวังกับคำตอบของผีสาว มันดูซับซ้อนไปหมดใบก็ดูไม่เปิดรับอะไรเลยยิ่งทำให้ทุกอย่างดูยากมากขึ้นยากจนบางทีวินก็กลัวกลัวว่าเขา จะช่วยใบบัวไม่สำเร็จยอมรับว่าในตอนแรกเขาไม่ได้เต็มใจช่วยสักเท่าไหร่แต่มองกลับกันถ้าบังเอิญวันหนึ่งเขาต้องมาตายทั้งๆที่ไม่รู้ว่าตัวเองลืมเรื่องสำคัญอะไรหรือเปล่าจำไม่ได้แม้กระทั่งอดีตตัวเอง ไปเกิดก็ไม่ได้ถึงตอนนั้นเขาจะรู้สึกอย่างไรผีอาจจะไม่มีตัวตนแต่มีความรู้สึกไม่ต่างจากคนสีหน้าน้ำเสียงของใบบัวในเวลาที่เจอไบวินรู้สึกได้ว่าเธอรู้สึกแย่แค่ไหนอุบัติเหตุที่ทำให้ทั้งคู่เป็นแบบนี้มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเขาจึงตั้งใจว่าจะทำให้เต็มที่เพื่อช่วยใบบัววินว่าถ้าวินมีของสำคัญแบบไม่อยากให้ใครรู้ไม่อยากให้ใครมายุ่งวินจะเก็บไว้ที่ไหนถึงจะปลอดภัยที่สุดอ่ะ ใบบัวคิดถึงความเป็นไปได้คนเราจะมีที่ซ่อนของไว้ไม่ต่างกันและถ้ายิ่งเป็นของสำคัญมากๆด้วยแล้วต้องเก็บไว้อย่างดี เออคงเก็บไว้กับตัวของสำคัญอยู่กับตัวอุ่นใจเออเอ้ยเดี๋ยวนะ อืม บัวว่า กุญแจมันต้องอยู่ติดตัวพี่ไบร์ทแน่ๆ ถึงขนาดเอาไดอารี่ไปเก็บไว้ในตู้ ล็อกกุญแจอย่างดี ก็แสดงว่าคงต้องหวงไดอารี่เล่มนั้นเอามากๆ ดูเหมือนความคิดของใบบัวอาจจะมีความเป็นไปได้ ซึ่งวินเองก็เห็นด้วย กุญแจต่อให้เก็บดีแค่ไหน ก็ไม่พ้นในห้องนั้นแน่ๆ นอกเสียจากว่าเนื้อหาสำคัญในไดอารี่มันเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้ใครมารู้ เป็นเรื่องที่สำคัญ หรืออาจจะมีความหมายกับคนเขียนมากๆ กุญแจที่จะไขจึงสำคัญมากพอที่เขาจะพกติดตัว งั้นก็อาจจะเป็นงานยากหน่อยอ่ะ อย่าว่าแต่เธอให้เราไปค้นตัวแฟนเธอเลย เข้าใกล้ให้ได้เกินสิบเมตรก่อน นั่นสิ ลำพังจะพูดดีต่อกันยังไม่เคย ถ้าให้ข้าใบทิ้งแล้วเอากุญแจมายังจะง่ายสักกว่า คิดแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจซ้ำๆ เผื่อจะช่วยให้รู้สึกดีขึ้นมาบ้าง งั้นวันนี้วินพักก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปป้วนเปี้ยนแถวบ้านพี่ไบร์ทเอง เผื่อได้อะไรดีๆ ใบบัวเสนอ เพราะว่าถ้าเป็นเธอจะวิ่งเล่นที่ไหน ใกล้ไบร์ทแค่ไหน ไบร์ทก็ไม่มีทางรู้ตัวแน่นอน น่าเสียดายตรงที่ บัวไม่สามารถจับสิ่งของหรือเคลื่อนย้ายสิ่งของใดๆได้ ไม่งั้น เรื่องนี้คงจะง่ายกว่านี้ แต่มันก็น่าแปลก สิ่งเดียวที่ใบบัวเคยสัมผัสได้คือตัวของวินก็นั่นแหละ และเธอทำได้แค่บางครั้งเท่านั้น เพราะเธอเองก็เคยพยายามลองสัมผัสแบบตั้งใจอยู่หลายครั้ง แต่ก็ทำไม่ได้ ไม่รู้ว่าวิญญาณมีข้อกำหนดอะไรตรงไหน ว่าตอนไหนจับได้ ตอนไหนจับไม่ได้ บ้านไบ ซอนมาทำอะไร ไหนซิงไปส่งที่มหาลัยแล้วไม่ใช่หรอ ซอนเป็นห่วงพี่ไบร์ทค่ะ พี่ไบร์ททานอะไรหรือยังคะ ซอนซื้อข้าวร้านโปรดพี่มาฝากด้วย ซอน พี่ขอร้อง ช่วยกลับไปก่อนได้ไหม พี่อยากอยู่คนเดียว ขอร้องล่ะ ไบร์ทพูดอย่างเหนื่อยใจ ซอนได้แต่เดินออกมา เมื่อเจ้าของบ้านไม่ต้อนรับ เธอเองก็ไม่กล้าที่จะอยู่ต่อ ข้าวกล่องร้านประจำที่ไบร์ทชอบกิน ถูกวางทิ้งไว้บนโต๊ะ วันนี้คงเป็นวันที่หนักหนาของเขาเหลือเกิน ไบร์ทมองพวงกุญแจรถที่วางอยู่หลังตู้เย็น กุญแจดอกเล็กสีเงินที่ถูกแขวนไว้คู่กันอย่างดี เขาเองก็เกือบลืมไปแล้วว่า เขาเก็บกุญแจดอกนี้ไว้อย่างดีเสมอมา ใบบัวกลับมาที่บ้านของไบร์ทเธอเดินสำรวจไปรอบๆบ้าน มีบางมุมในบ้านที่ทำให้เธอเผลอยิ้มออกมา ภาพความจำที่เคยมีความสุขรอยยิ้มของคนที่เธอรัก และรอยยิ้มของเธอเอง ตอนนี้ทุกอย่างมันกลายเป็นความทรงจำไปแล้ว ความทรงจำที่ตอกย้ำความเจ็บปวด วะชิระวิทย์ ไม่มี ไม่มี เฟซบุ๊ก ไม่มี ไอ จี ไม่มี ทวิตเตอร์ ไม่มีเชียอะไรเลย มนุษย์ยุคหินหรือไงวะเนี่ย วินพยายามสืบประวัติของไบร์ทจากช่องทางในโซเชียล แต่ผลที่ออกมาก็อย่างที่เห็น ไบร์ทผู้ไม่สนใจโซเชียลใดๆ เขาไม่มีชื่อปรากฏในสื่อแอปพลิเคชันไหนเลย ปิด เสร็จ หมดสักที เหตุผลที่วินไม่เจออะไรก็คงเพราะเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เจ้าตัวลบทุกอย่างทิ้ง หวังว่าคงไม่มีอะไรมาวุ่นวายนะใบพูดออกมาตามลำพังโดยที่ใบบัวยืนมองอยู่ไม่ไกลเหตุผลที่ใบจัดการลบทุกอย่างแบบนี้คงมีแต่สิ่งสิ่งเดียว คงเป็นเพราะเธอ วินเห็นพี่เชนบอกว่าวินลาป่วยเป็นอะไรหรือเปล่า อันดามาหาวินที่บ้านด้วยท่าทีร้อนรนหลังจากแวะไปที่ทำงานแล้วได้ข่าวว่าวินป่วยเธอจึงรีบตรงมาที่บ้านวินทันที อ๋อ ดีขึ้นแล้วพรุ่งนี้ก็ไปทำงานได้ปกติละใจหายหมดนึกว่าเป็นอะไรมากถึงกับว่าต้องลางานเธอดูผ่อนคลายขึ้นเมื่อเห็นท่าทีของแฟนหนุ่มดูสบายดีแล้วนี่อันกินอะไรมาหรือยังไปหาอะไรกินกันไหมอันมีธุระกับแม่ตั้งใจแวะมาดูวินเฉยๆสีหน้าวินดูแย่ลงทันทีเมื่อรู้ว่าวันนี้ก็อาจจะเป็นอีกวันที่แฟนสาวของเขาดูจะไม่ว่างตามเคยช่วงหลังมานี้อันดาดูมีธุระกับที่บ้านค่อนข้างบ่อยจนทำให้เวลาที่ทั้งคู่จะได้มาเจอกันลดลงวินพยายามเข้าใจว่ายังไงครอบครัวคงต้องมาก่อนแต่ก็อดน้อยใจไม่ได้อยู่ดีอัน หืมว่าไงช่วงนี้อันยุ่งมากเลยเนาะมากจนแทบไม่มีเวลาให้วินแล้วอ่ะเออวินเข้าใจนะแต่ ก็อดเฟลไม่ได้อยู่ดีอ่ะวินบอกไปตามตรงอันดาเห็นท่าทีของแฟนหนุ่มก็อดเห็นใจไม่ได้เอาไว้อันจัดการธุระเสร็จเราไปเที่ยวกันนะไปทะเลแบบที่วินชอบไงเอ่อทะเลเหรอ อืม เข้าใจแล้ว งั้นก็ กลับดีๆนะครับ อันดากลับออกไปแล้ววินได้แต่มองตามไฟท้ายรถที่ขับไกลออกไปทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นน่ะน้อยใจแฟนเหรอ เปล่าแค่ ช่างเถอะบัวหายไปบ้านไบร์ทมาตั้งนานน่ะได้อะไรมาบ้างวินทำท่าทางเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็เปลี่ยนใจหันมาสนใจเรื่องของใบบัวแทนบางอย่างเขาคงต้องการความชัดเจนมากกว่านี้รู้แล้วว่ากุญแจดอกนั้นอยู่ไหน เยี่ยมไม่เสียแรงที่อุตส่าห์หายไปทั้งวันว่าแต่ มันอยู่ที่ไหนอะใบบัวส่งยิ้มไปให้วินเป็นรอยยิ้มที่ดูยังไงก็ไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่กำลังดีใจอย่างแน่นอนมันดูเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหนักใจเสียมากกว่าพี่ไบร์ทเอากุญแจดอกนั้น แขวนติดไว้กับกุญแจรถเขาอ่ะ เออ งานใหญ่อีกแล้วไม่เป็นไรพรุ่งนี้เลิกงานเราไปบ้านไบร์ทกันแต่ถึงอย่างไรทั้งสองจะถอยตอนนี้ก็คงไม่ทันหนึ่งผีหนึ่งคนคงต้องร่วมมือกันจนกว่าทุกอย่างจะสำเร็จจนกว่าใบบัวจะหมดสิ่งที่ค้างคาและได้ไปเกิดสักที วันรุ่งขึ้น หลังเลิกงานวินตั้งใจจะจอดรถทิ้งไว้ที่ออฟฟิศแล้วนั่งแท็กซี่ไปหาไบร์ทแทนเพราะกลัวว่าถ้าไบร์ทเห็นรถของเขาจะไล่เขากลับออกมาแบบวันก่อนๆถ้าเป็นแบบนั้นคงไม่ทันได้ไปหากุญแจอย่างแน่นอนโอ้ยปิดบ้านมืดตลอดคนหรือผีดิบวะวินยืนมองเข้าไปในตัวบ้านยังคงเหมือนทุกๆครั้งที่เขามาไบร์ทมักปิดบ้านเงียบราวกับว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอาศัยอยู่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำให้ตัวเองหดหู่ไปถึงไหนโชคดีที่เขาแอบปั๊มกุญแจไว้จนครบคราวนี้เลยเดินเข้าไปได้แบบปกติไม่ต้องปีนป่ายหาเรื่องเจ็บตัวรถคันสีขาวของเจ้าของบ้านถูกจอดเอาไว้อย่างดีและการมาครั้งนี้ของแขกไม่ได้รับเชิญอย่างวินคงต้องรอบคอบกว่าทุกครั้งเพราะถ้าขืนโดนไล่ทุกครั้งที่มาอย่างคราวก่อนๆก็คงไม่คืบหน้าอีกตามเคย ไอ้เวรเฮี้ยนกว่าเจ้าที่อีกนะมึงรอบที่แล้วไม่จำใช่ไหมกูบอกว่าอย่ามาที่นี่อีก แต่ดูเหมือนโชคคงไม่เข้าข้างวินสักเท่าไหร่เมื่อทันทีที่เปิดประตูบ้านเข้าไปก็เจอไบร์ทที่กำลังเดินลงมาจากชั้นบนพอดี ชิปแล้ว เออ หวัดหวัดดี วินได้แต่โบกมือกลับไป ไม่ต้องทำเป็นมีมารยาทมารยาทมึงหมดไปตั้งแต่มึงเอากุญแจบ้านกูไปปั๊มและเอามาไขอย่างกับเป็นบ้านตัวเองแล้ว แล้วนี่มึงมาทำไม วันนี้กูไม่มีอารมณ์มาทะเลาะกับมึงนะ ไบร์ทเดินตรงเข้าไปในครัวก่อนจะหยิบไข่สองใบใส่หม้อต้มน้ำท่าทางคงจะทำอะไรกินสักอย่างเออหิวเหรอกู เออเรา อยากจะกูมึงก็กูมึงเหอะฟังแล้วขัดหู วินเองก็เริ่มต้นไม่ถูกการเจอของเขาสองคนแต่ละครั้งมันก็เหมือนฉากในซีรีส์สักเรื่อง ที่ตัวร้ายกับพระเอกไม่เคยพูดดีกันสักครั้งเออกูล่ะกูทำอะไรให้กินไหม กูทำแล้วมึงไม่เห็นเหรอ มีธุระอะไรอีกไหมไม่มีก็กลับไปได้ละมาแม่งทุกวัน ไบร์ทเลิกสนใจแขกไม่ได้รับเชิญเขาหยิบถุงบนโต๊ะโยนทิ้งขยะคงเป็นกล่องอาหารที่มีคนวางไว้ตั้งแต่เมื่อวานซึ่งเขาไม่ได้แตะมันเลย เอ่อ บ้านมึงนี่สกปรกเนาะฝุ่นเต็มเลย ได้ทำความสะอาดบ้างปะเนี่ย เดี๋ยวกูช่วยทำนะ อารมณ์ไหน ไบร์ทเองอดแปลกใจไม่ได้ปกติวินจะไม่ค่อยนิ่งแบบนี้ต้องก่อกวนสร้างความวุ่นวายจนบางครั้งเขาก็ต้องปวดประสาทจนอยากจะจับโยนออกไปนอกบ้านแต่วันนี้กลับมาแบบนิ่งๆดูเป็นมิตรมากกว่าเป็นผู้บุกรุกเออก็ แค่อยากช่วยอะเห็นป่วยอีกอย่างก็อยากขอโทษด้วยที่มาวุ่นวายอ่ะ ก็แค่ ไม่อยากให้คิดมาก ไม่อยากให้ใบบัวเขามีห่วงอ่ะ ใบมองหน้าวินด้วยแววตาว่างเปล่าไม่ใช่ไม่รู้สึกแต่เพราะเขาไม่อยากไว้ใจให้พูดตามตรงเขาไม่เชื่อว่าวินเป็นเพื่อนกับใบบัวเขาว่ามันมีอะไรที่มากกว่านั้นแต่ตอนนี้เขาเองก็ยังไม่รู้ เรื่องของมึงแล้วกัน กูขี้เกียจจะรำคาญมึงละอยากทำอะไรก็เชิญ ไบร์ทตักไข่ต้มออกจากหม้อใส่ถ้วยวางทิ้งไว้ก่อนจะเดินกลับขึ้นข้างบนไป ไงบัวเราพูดดีปะดูเป็นคนดีเลยอะ แล้วแววตาใสซื่อของวินก็เปลี่ยนไป อืม วินพูดจนพี่ไบร์ทยอมใจอ่อนแล้วอ่ะขอบใจนะที่เป็นห่วงพี่ไบร์ทแทนเรา ไม่ได้เป็นห่วงแค่พูดให้ดูดีอ่ะมันจะได้ไม่ไล่เราออกจากบ้านเหมือนทุกทีอ่ะ วินสารภาพตามความจริงกับใบบัวขืนกวนประสาทแบบทุกทีวันนี้คงคว้าน้ำเหลวเราเลยมาแบบพระเอกเลยไง เนียนปะ จ้า เนียน ใบบัวได้แต่กรอกตาไปมาเมื่อเห็นรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของวิน ครับผมทราบครับ เดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าผมจะเข้าไป ไบร์ทกดวางสายจากคู่สนทนาแล้วหยิบพวงกุญแจดอกสำคัญออกมาจากกระเป๋ากางเกงเอาวางไว้ที่โต๊ะก่อนจะเดินคว้าผ้าเช็ดตัวเข้าห้องน้ำไปวินถือไม้กวาดค่อยๆเดินขึ้นไปด้านบนอย่างน้อยๆ ถ้าไบร์ทโผล่มาไม้กวาดในมือคงช่วยแก้ปัญหาได้บ้างพี่ไบร์ทอาบน้ำไม่ต้องย่อง ใบบัวเดินมากระซิบบอกด้านหลังทำเอาวินตกใจเล็กน้อยแต่ดูเหมือนเขาจะเริ่มชินกับการโผล่มาแบบนี้ของใบบัวบ้างแล้วกุญแจอยู่บนโต๊ะรีบๆเลยนะทันทีที่ได้ยินข้อมูลจากใบบัววินก็รีบตรงไปที่ห้องของไบร์ททันทียังไงวันนี้เขาต้องหาข้อมูลอะไรเพิ่มให้ได้และเขามั่นใจว่าไดอารี่สีฟ้าเล่มนั้นต้องมีเรื่องราวของใบบัวและเรื่องราวของผู้หญิงคนที่มาหาไบร์ทในวันนั้นอย่างแน่นอน ดูแฟนเธอไว้นะวินตรงไปยังโต๊ะเป้าหมายพวงกุญแจอยู่ในมือเขาแล้วอีกหนึ่งเป้าหมายที่เขาต้องไปหยิบมาคือไดอารี่เล่มนั้นที่อยู่ในตู้ห้องนอนใบบัวที่วินอุตส่าห์ย้ำนักย้ำหนาว่าให้ช่วยดูต้นทางก็กลับเดินสำรวจนู่นนี่นั่นอย่างลืมตัวจนไม่ทันได้ยินว่าเสียงจากฝักบัวในห้องน้ำมันเงียบลงไปแล้วคาดว่าคนในห้องน้ำทำธุระเสร็จเรียบร้อยและกำลังจะออกมาในอีกไม่กี่วินาที สวยแล้ว ใบบัวที่เพิ่งได้สติรีบหายตัวไปหาวินทันทีเมื่อได้ยินเสียงปลดล็อกประตูห้องน้ำ วินพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทไปซ่อนเร็ว สัญญาณเตือนภัยจากผีสาวที่ดูกระชั้นชิดเกินไปทำให้วินไม่สามารถเลือกที่ซ่อนตัวได้ตู้ใบนั้นที่อยู่ใกล้ที่สุดคือทางรอดไบร์ทเดินออกมาจากห้องน้ำถูกพันไว้รอบเอวเผยให้เห็นหุ่นนักกีฬาที่อัดแน่นไปด้วยกล้ามเนื้อเรียงตัวกันอย่างสวยงามรอยแผลเป็นรอยช้ำจากอุบัติเหตุยังมีให้เห็นหยดน้ำเกาะตามลำตัวดูน่ามองไปอีกแบบผมที่สระยังมีน้ำเกาะอยู่ถูกขยี้จนไม่เป็นทรงแต่ก็ไม่ได้ทำให้ความดูดีของไบร์ทลดลงไปได้เลยเขาได้แต่หยุดมองไปรอบๆห้องเหมือนรับรู้ได้ถึงความผิดปกติบางอย่างเมื่อมองมองดูไม่น่ามีอะไรผิดปกติเขาอาจจะระแวงไปเองเพราะหมู่นี้มีแต่คนชอบมาวุ่นวายกับเขาทั้งๆที่ไม่ได้รับอนุญาตเลยทำให้เขาจิตตกและระแวงไปบ้างไบร์ทเดินตรงไปที่ตู้เสื้อผ้าตู้ที่มีอยู่ใบเดียวและเป็นตู้เดียวกันกับที่วินซ่อนตัวอยู่พี่ไบร์ทกำลังเดินไปที่ตู้แล้ววิน เสียงเตือนของใบบัวไม่ได้ช่วยให้วินระวังตัวมากขึ้นแต่กลับทำให้เขากดดันมากขึ้นต่างหากวินย่อตัวให้ลงต่ำสุดหายใจให้เบาที่สุดจนแทบจะหยุดหายใจให้รู้แล้วรู้รอด แต่ก็กลัวจะตายตามใบบัวไปเสียก่อน ใบเปิดตู้เสื้อผ้าออกช้าๆวินไม่เคยรู้สึกว่าเสียงของตู้เสื้อผ้าจะน่าตื่นเต้นเท่าวันนี้มาก่อน มือข้างหนึ่งของไบร์ทเอื้อมไปปลดผ้าขนหนูออกก่อนจะโยนทิ้ง ว้าย เสียงใบบัวร้องลั่นก่อนจะเงียบไปถ้าให้วินเดาใบบัวคงหายตัวไปแล้วหลังจากที่ผ้าเพียงชิ้นเดียวที่ปกปิดร่างกายไบร์ทเอาไว้ถูกเจ้าตัวถอดโยนทิ้งไปแบบนั้นใช่ใบบัวไปแล้วแต่คนที่ต้องทนเห็นและต้องนิ่งที่สุดกำลังจะขาดใจตาย ไม่รู้ว่าการถูกไบร์ทจับได้ว่าแอบเข้ามาในห้องกับต้องมาทนดูไบร์ทยืนแก้ผ้าเลือกเสื้อผ้าใส่แบบนี้อันไหนมันเลวร้ายกว่าสำหรับ วิน โอ้โห เป็นฉากที่แบบว่าเอ่อถ้ากำลังถ่ายทำซีรีส์ฉากนี้ก็คงจะต้องมีแจกันหรือไม่ก็โต๊ะเตียงตู้กำลังบังท่อนล่าง <laughs> ของพระเอกอยู่ <laughs> โอเคก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับตอนพิเศษใน อี พี ที่แปดแล้วก็ตอนที่สี่นั่นเองนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชื่นชอบนะครับขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามรับฟังหากใครอยากรู้เรื่องราวก่อนก็สามารถไปอ่านได้ที่ลิงก์นิยายใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณไลเตอร์เดลหกหกหกด้วยกันแล้วกันที่อนุญาตให้หมูกระต่ายเอานิยายเรื่องนี้มาทำเป็นนิยายเสียงนะผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วบ๊ายบาย